นิทานเรื่อง คุณลุงหลงรักปลาสีรุ้ง สายวันหนึ่ง ขณะที่คุณลุงกำลังตักน้ำรดน้ำต้นไม้อยู่ คุณลุงเห็นปลาตัวหนึ่ง มีเกล็ดสีรุ้งส่องแสงเป็นประกายอยู่ในน้ำ คุณลุงหลงรักปลาสีรุ้ง เกล็ดปลาสีรุ้งส่องแสงเป็นประกาย วับวับแวมแวม แวววาวแวววาว วิบวับวิบวับ สะท้อนเข้าตาคุณลุง ทำให้คุณลุงหลงรักปลาสีรุ้ง คุณลุงจึงตัดสินใจจับปลาสีรุ้งเอาไปเลี้ยง เกล็ดปลาสีรุ้งยังคงส่องแสงเป็นประกาย วับวับ แวมแวม แวววาว แวววาว วิบวับ วิบวับ สะท้อนเข้าตาคุณลุง ทำให้คุณลุงหลงรักปลาสีรุ้ง คุณลุงดีใจ คุณลุงนำปลาสีรุ้งกลับบ้าน เกล็ดปลาสีรุ้งส่องแสงเป็นประกาย วับวับ แวมแวม แวววาว แวววาว วิบวับ วิบวับ สะท้อนเข้าตาคุณลุง ทำให้คุณลุงหลงรักปลาสีรุ้งที่สุด วันต่อมา ขณะที่คุณลุงยืนดูปลาสีรุ้งด้วยความสุขใจ คุณลุงก็สังเกตเห็นว่าปลาสีรุ้งไม่มีความสุข เกล็ดปลาสีรุ้งไม่ส่องแสงเป็นประกาย คุณลุงสงสารปลาสีรุ้ง คุณลุงนั่งคิด ยืนคิด นอนคิดและเดินคิด คุณลุงจะทำอย่างไรดีนะ ปลาสีรุ้งจึงจะมีความสุข คุณลุงรู้สึกสงสารปลาสีรุ้ง คุณลุงจะทำอย่างไรดีนะ ในที่สุด คุณลุงจึงตัดสินใจ คุณลุงนำปลาสีรุ้งไปปล่อยที่ริมน้ำ ตรงที่คุณลุงจับปลาสีรุ้งมา คุณลุงบอกกับปลาว่า ขอให้มีความสุขมากๆนะ ทุกๆวัน คุณลุงนำอาหารมาโปรยให้ปลาสีรุ้งกิน แต่ปลาสีรุ้งไม่มากินอาหารของคุณลุง คุณลุงกังวลใจ บอกกับตัวเองว่า เอ๊ะ ปลาสีรุ้งไปไหนกันนะ คุณลุงเศร้าใจ คุณลุงคิดถึงปลาสีรุ้งมาก ยามนั่งก็คิดถึง เวลายืนก็คิดถึง ยามนอนก็คิดถึง และเวลาเดิน คุณลุงก็ยังคงคิดถึงปลาสีรุ้ง คุณลุงรำพึงกับตัวเองว่า ปลาสีรุ้งหายไปไหนนะ ต่อมาสายของวันหนึ่ง ขณะที่คุณลุงกำลังตักน้ำรดน้ำต้นไม้อยู่ คุณลุงเห็นปลาสีรุ้งมากมาย เกล็ดปลาสีรุ้งส่องแสงเป็นประกาย วับวับ แวมแวม แวววาว แวววาว วิบวับ วิบวับ สะท้อนเข้าตาคุณลุง คุณลุงรู้ทันทีว่า ปลาสีรุ้งมีความสุขที่มันได้พบเพื่อนๆของมัน นิทานเรื่องช้างของพระอินทร์ ตากับยายทำนา ตากับยายชอบไปที่ท้องนา ข้าวในนาของตากับยายกำลังออกรวง ตากับยายจึงมีความสุข คืนหนึ่งช้างของพระอินทร์เหาะลงมาที่นาของตากับยาย เพราะช้างได้กลิ่นหอมเกสรของข้าวที่กำลังออกรวง ช้างกินข้าวในนาของตากับยาย เช้ามาตากับยายโมโห ไม่รู้ว่าใครทำลายข้าวในนา จึงเรียกเพื่อนบ้านมาว่ากล่าว เจ้าใช่ไหมที่ทำลายข้าวในนาของข้า เพื่อนบ้านทุกคนตอบว่าไม่ใช่ ไม่ได้ทำ คืนต่อมาตากับยายจึงมานอนค้างคืนที่กระต๊อบกลางทุ่งเพื่อรอจับขโมย ตกดึกมีช้างเชือกหนึ่งกำลังกินข้าวในนา ตาตะโกนว่าข้าจับขโมยได้แล้ว ข้าจับขโมยได้แล้ว พร้อมกับวิ่งตามช้างไป บนสวรรค์ พระอินทร์ตรัสถามตากับยายว่าพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ตาตอบว่าช้างของท่านแอบลงไปกินข้าวในนาของข้าพเจ้าเสียหาย ข้าพเจ้าจึงจับขโมยและตามมาจนถึงที่นี่ พระอินทร์ขอให้ตากับยายยกโทษให้ช้าง และบอกให้เทวดานำเอาทรัพย์สินเงินทองมาชดใช้ให้ตากับยาย แต่มีข้อแม้ว่า ตากับยายจะต้องเอาไปเท่าที่ทำได้ โดยเฉพาะใส่กระเป๋าเสื้อและกางเกงเท่านั้น ตากับยายดีใจ เอาทรัพย์สินเงินทองมาอวดเพื่อนบ้านพร้อมบอกว่าข้ารวยแล้ว <laughs> ข้ารวยแล้ว วันนั้นตากับยายจึงเย็บกระเป๋าติดเสื้อและกางเกงให้กับทุกๆคน คืนนั้นตากับยายมาเฝ้ารอช้างที่กระต๊อบกลางทุ่งอีก ช้างเหาะลงมาจริงๆ ตาตะโกนว่าข้ารวยแล้ว พร้อมกระโดดจับหางช้าง ยายเกาะเอวตา หลานผู้ชายเกาะเอวยาย หลานผู้หญิงเกาะเอวหลานผู้ชาย หมาเกาะชายผ้านุ่งหลานผู้หญิง แมวเกาะหางหมาและหนูเกาะหางแมว ช้างออกแรงเหาะเต็มที่ทำให้เกิดแรงกระชาก หลานผู้ชายเอามือเกาะเอวยายอย่างแน่น ยายเป็นคนบ้าจี้รู้สึกจักจี้ขึ้นมาจึงปล่อยมือจากเอวตาทุกคนจึงตกลงมา ตาตกใจจึงปล่อยมือจากหางของช้างตกตามลงมา หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกๆคืนตากับยายพร้อมทั้งหลานๆหมาแมวและหนูจะมารอช้างที่กระต๊อบกลางทุ่งและหวังว่าจะได้ไปขอค่าชดใช้จากพระอินทร์อีก คืนที่หนึ่งช้างก็ไม่มา คืนที่สองช้างก็ไม่มา คืนที่สามช้างก็ไม่มา คืนที่สิบช้างก็ยังไม่มาและคืนต่อๆมา ช้างของพระอินทร์ก็ไม่เหาะลงมาอีกเลย เรื่องความรักอบอุ่น วิ่งไปเร็วไวพบใจอบอุ่นเพื่อนรักวิ่งวุ่นอบอุ่นสุขใจ เร็วไวทันใดพบใจใสๆรวมเก็บใจไว้จะได้อบอุ่น ขอมอบความรักรู้จักเกื้อหนุนหัวใจอบอุ่น เพิ่มทุนรักไว้ น้ำใสไหลเย็นพบเห็นสุขใจ ฉ่ำชื่นน้ำใส น้ำไหลใสเย็น ฟูมฟักความรักพิทักษ์เมืองใหญ่ส่งใจแจ่มใส รับไว้สุขีความรักปลูกได้มากมายหลายที่ ปลูกใจแสนดีทุกที่พบได้ อยู่ร่วมรวมกันทุกวันสุขใจ โลกกลมใบใหญ่ร่วมใจสร้างสรรค์ เฮฮาเฮฮาเรามาพร้อมกัน โดดน้ำสังสรรค์ พบวันยิ่งใหญ่ พรั่งพร้อมความรักประจักษ์กลางใจ ความรักเกิดได้ที่ใจของเรา